มีมะไฟหวานนะคะ มีฝรั่งกิมจู มีพริกอีป๊อป อีป๊อปกินกับลาบกับก้อยพี่น้อง มีถั่วลันเตา มีหลายอย่างหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ มีแตงไทยสุก สามลูกยี่สิบห้าบาท รถพุ่มพวงขายถูกนะคะ ขายแพงไม่ได้แต่ลูกค้าหนี ลูกค้าคือพระเจ้า นี่ผักบุ้งจีนสวยๆ มะม่วงเปรี้ยวค่ะ ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ม่วงเปรี้ยวแก้วขมิ้น ผักกาดขาวกระหล่ำปีนะคะ มะเขือเปราะ มีหน่อไม้หวาน ยายสิดึงไว้ถ้าแกง บ้านเปิดได้พี่น้อง จะลองอยากอีกละ จะดึงหน่อไม้ไว้แกง สองหน่อ แนวมักพี่น้องแนวมัก มะเขือยาว มะเขือเปราะ มะเขือยาว มีแตงกวา ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ผักสดจากรถพุ่มพวง ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ บ้านยายจำลองขายผักเป็นอาชีพ ผลไม้ผักสด ขายมายี่สิบปีแล้วพี่น้อง ยี่สิบกว่าๆสั่งแล้ววะ ชีวิตนี้ก็ยั่งยืนอยู่ นำผักนี่ล่ะ ทำมาหลายอย่างแล้ว ผักนี่ล่ะ พอได้กินได้ใช้ มื้อใดเมื่อยก็หยุด มื้อใดเมื่อยขายหมดก็หยุด คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ